สวัสดีค่ะ ก้อย อรัชพรนะคะ รับบทเป็นแอนค่ะ
หนูชื่อแอนนะคะ ตอนนี้หนูกำลังป่วยอยู่ เราถึงต้องคอยฉีดยาให้หนูไงคะ
ก็รู้สึกว่าในชีวิตก้อย เออคนอาจจะรับรู้ก้อยในแบบนึงอะไรเงี้ยอาจจะเห็นเราเป็นทางแบบ romantic comedy เฮฮาอะไรเงี้ยพอเรารู้สึกว่าเราได้ลองมาเล่นอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกมัน fulfill เราในฐานะนักแสดงนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราได้ลองเล่นตัวละครที่มันมีมิติหรือมีเฉดหลายๆแบบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือพอได้ลองมาแบบเวิร์กช็อปรวมโอ้โหวันที่เวิร์กช็อปรวมเรามีนักแสดงหญิงมาแบบรวมกันเป็นแบบสิบสิบคนเรารู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันแบบทรงพลังช่วงที่ก้อยเล่นมันมันค่อนข้างแบบว่า intense แล้วก็แบบว่าเป็นช่วงที่มีความแบบไคลแม็กซ์ของเรื่องประมาณนึงอะไรเงี้ยเหมือนเรากำลังจะได้เจอกับคำตอบแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าท้าทายทางด้านอารมณ์ที่เราต้องแบบว่าเตรียมตัวบทสไตล์เนี้ยพูดจริงว่ามันไม่ได้แบบว่าหาดูได้ง่ายๆหรือว่าเราไม่ได้เจอคนที่เขียนบทสไตล์นี้บ่อยเพราะฉะนั้นสำหรับหนูในฐานะแสดงหนูรู้สึกท้าทายแต่ถ้าถามว่าในฐานะคนดูหนูรู้สึกว่าตั้งแต่หน้าแรกไปจนถึงหน้าสุดท้ายอ่ะมันเมามันมากแล้วก็น่าติดตามหลายคนอาจจะมองว่าด้วยหน้าหนังหรืออะไรเงี้ยดูยากหรือเปล่า เรามั่นใจว่าไม่ยากเห็นอย่างเงี้ยเราว่าเรา mass มากประมาณนึงตอนที่เราอ่านบทเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตามไปกับเรื่องไปกับตัวละครได้คือเอางี้ดีกว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ย มัน มีองค์ประกอบในทุกๆอย่างที่เราอยากเชิญชวนทุกคนให้ไปดูในโรงภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นบทที่เราเชื่อว่าใหม่ความทุ่มเทของทีมงานทุกคนนักแสดงที่รวมตัวกันเยอะขนาดนี้ visualize เรามั่นใจว่าสวยงามแล้วก็แบบแปลกใหม่แน่นอนยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็รู้สึกว่า มันได้ตั้งคำถามมันเป็นเรื่องที่ตั้งเกี่ยวกับประเด็นสังคมที่ก้อยเชื่อว่าคนที่ ไปดูอ่ะจะได้อะไรกลับไปแน่นอนว่าอย่างน้อยก็ตั้งคำถามว่าเออเราเราคือใครกันนะณปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยค่ะฝากภาพยนตร์เรื่อง Face of Anne ด้วยนะคะเร็วๆนี้นะคะในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ ระทึกขวัญแล้วก็รวมนักแสดงหญิงในประเทศเรานะคะไว้เยอะที่สุดเอาเป็นว่ามาดูกันนะจ๊ะ
ลองคิดดูดีๆสิคะ จู่ๆคนเราน่าจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
เชี่ย หน้าเธอเปลี่ยนอะ